ต่อจากคลิปที่แล้วที่วิธีหว่านกล้านะคะพี่น้อง ต่อไปก็ได้ประมาณเกือบ2 เดือนนะคะ ช่วงนี้นะคะ เพราะว่า มีฝนตกมาช่วงเข้าพรรษาพอดีนะคะพี่น้อง ก็เลยหาพี่หาน้องในบ้านเพิ่นไปถอนกล้าให้นะคะ พี่น้องช่วงนี้ก็ ค่าแรงก็ขึ้นนะคะก็เพิ่นขอมัด3 บาทนะคะค่าถอนกล้านะคะ กล้าก็งามงามนะคะ หน้านี่ก็ไถไว้แล้วนะคะ พี่น้อง โอน ยาวไปน้ำ ขาวผาบผาบเอาโลด บรรยากาศ การดำนาแบบโบราณนะคะ พี่น้อง แบบสมัยก่อน ย้อนมา20 ปีนะนะคะ ถึงได้เฮ็ดอีกแบบนี้นะคะ ได้ว่านหาพี่หาน้องในหมู่บ้านพี่น้อง เพิ่นมาดำนาซอยกันนะคะ พี่น้อง จ้างต่างหานะคะ พี่น้อง กาก็งามงามค่ะ กาข้าวมะลินะคะ พี่น้อง แถบจังหวัดสุรินทร์นี่เพิ่น ขึ้นชื่อเรื่องข้าวมะลินะคะ หน้ายายทองมานี่ก็เฮ็ดทำนากินเองนะคะเฮ็ดข้าวมะลิ ทำข้าวมะลิกินเองปลูกเอง เก็บเกี่ยวเอง แล้วก็สีเองนะคะ อยู่บ้านก็มีโรงสีน้อย นี่นะคะกาที่เพิ่นถอนไปแล้วนะคะ มันก็เอาไปเก็บไว้เอาไว้ ถ้าขยายไว้ให้ผู้เพิ่นมาดำนานะคะ หน้านี่6 ไร่นะคะใช้เวลาดำ2 มื้อนะคะ หาพี่หาน้องได้ มื้อละ13 คนนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ บรรยากาศบ้านๆนะคะก็โชคดีนิดนึง ก็คือช่วงที่เพิ่นดำนานะคะ จะเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าฝนบ่ตก ก็เฮ็ดให้ดำนาได้หลายดำนาได้ไวอากาศบ่ร้อนนะคะ พี่น้อง เชิญพี่เชิญน้องชมบรรยากาศการดำนาแบบสมัยเก่าสมัยโบราณเฮานะคะ พี่น้อง เดี๋ยวนี้น้อยนะคะ ที่เขาจะทำแบบนี้เพราะว่า ค่าใช้จ่ายมันสูงนะคะ อันนี้ยายทองมาก็เฮ็ด ไปด้วยความจำเป็นเพราะว่า ช่วงหว่านกล้านะคะ มีน้ำหลายเลยบ่ได้หว่านข้าวนำเพิ่น ปีนี้ก็เลยได้ดำเองนะคะจ้างเพิ่นดำพร้อม ให้ลูกอยู่ทางบ้านเพิ่นจัดการให้นะคะพี่น้อง ชมบรรยากาศการลงแขกดำนานะคะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ วิถีบ้านๆนะคะ ดำนาก็ดำสไตล์ไผสไตล์มันนะคะพี่น้อง บ่ได้เป็นแถวคือรถดำนะคะแล้วแต่ เฮาสิดำแบบว่าดำซับว่างซับหยังไปแล้วแต่ความถนัดของใครของมันนะคะพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่คุณน้องที่เพิ่นมาซอยดำนาจนแล้วนะคะ ดีใจหลายนะคะได้เฮ็ดนาดำในรอบ20 ปี แต่ก่อนล่ะมีแต่หว่านหว่านหว่าน ถึงสิลงทุนหลาย ก็บ่เป็นหยังค่ะดีใจค่ะ นานๆครั้งนะคะได้อนุรักษ์วัฒนธรรมแบบเก่าโบราณนะคะ หน้ากระไถไว้หลายมือนะคะก็จะมีหญ้าซี่ขึ้นก็ดอแกแดแน่ นี่นะคะหม่องคอนหม่องโฮมนะคะหม่องสิแล้วนานะคะพี่น้อง แต่ว่ากาก็ยังเหลืออยู่นะคะกาเหลือหลายก็บ่เป็นหยังแต่ว่าก็มีพี่มีน้องเพิ่น มาเอาไปดำคือกันนะคะ นี่นะคะกระดูกสันหลังของชาตินะคะ ก็ จะลำบากเก็บหลังเก็บแอวอยู่นะคะ พี่น้องไปก้มดำหน้ามืดมือนะคะทั้งถอนกากับมีนะคะ นี่ก็ขอบคุณเพื่อนบ้านนะคะ ที่เพิ่นมาซอยดำหน้าจนแล้วนะคะ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ช่อง Khun mae thongma paplern นะคะ อันนี้ก็คือวิถีชีวิตชาวนาบ้านๆสมัยก่อนโบราณของเฮานะคะ พี่น้อง แถวนี้เดี๋ยวนี้ก็ยังมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะคะ อนุรักษ์ไว้ให้ลูกให้หลาน รุ่นต่อมารุ่นใหม่ก็ให้หูจักดำไห้ดำหน้านะคะ หูจักถอนกงถอนกานะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิถีชาวนาเฮ็ดมาตั้งแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ปู่ทวดย่าทวดนะคะ พี่น้อง นี่นะคะก็ดำแล้วแล้วนะคะ ขอบคุณพี่น้องนะคะ นี่แหละค่ะวิถีชาวนาเฮ็ดนากัน รายปีนะคะ ข้าวมะลิ แถบจังหวัดสุรินทร์นะคะ พี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ